พี่ๆทุกคนครับ ผมเปลี่ยนชื่อแล้วไม่ได้ชื่อปลางแล้วครับ ให้เรียกผมว่าเปรมนะครับ
เปลี่ยนเพศไม่พอ เปลี่ยนชื่อด้วยพี่น้องครับ
ผมชื่อน็อตนะครับ ถ้าผมอยากคุยกับคุณหมอนจะเป็นการรบกวนไหมครับ มีผู้ชายทักไลน์มาจีบพี่หมอนด้วย หล่อด้วยนะยะ
คนนี้น้องซี แฟนเปรมเองฮะเพิ่นว่าน้องซีเนี่ยเขาไม่เชื่อว่าเปรมกับพี่วอกเนี่ยเราเลิกกันแล้วจริงๆ คนนี้นะจ๊ะ พี่วอก ผัวเก่าพี่
เฮ้ยหล่อด้วยอะพี่หมอน เลิกกับน้องโจแล้วมาคบกับน้องน็อตเลย เอาไหม
เลิก
เฮ้ย
นี่น้องแนน แฟนใหม่พี่
ร้านกูเละแน่
สวัสดีครับเพื่อนๆ ผม SDT กลับมากันอีกแล้วนะครับ กับรายการแกะตัวอย่างกับเป็นต่อ EP ที่ 33 ครับผม และตัวอย่าง EP ที่ 33 นี้บอกเลยว่ามีสนุกสนานแน่นอนครับ เพราะรายการแกะตัวอย่างของเรา จะมาแกะแค่เกาประเด็น เดาทางดูซิว่าความเป็นไปได้ของซิทคอมเป็นต่อใน EP ที่ 33 นี้จะเป็นยังไงบ้างครับ เท้าความกันนิดนึงนะฮะ เนื่องจากน้องปรางเนี่ยจับได้แล้วครับว่าพี่วอกนั้นแกล้งเป็นเกย์มาตั้งนานครับผม ก็เพื่อจะชิงน้องบีบีที่พี่วอกนะไปมีอะไรมาด้วยล่ะครับ ก็เลยแกล้งเป็นเกย์ยาวมาเลยครับผม ถึงแม้นเฉลยให้กับทุกคนได้รู้แล้ว แต่ยังมีน้องปรางคนเดียวนะครับที่ไม่รู้ แต่สุดท้ายที่สุดแล้ว น้องปรางก็จับได้จนได้ครับ และจับได้คาหนังคาเขากำลังหลีสาวอยู่เลยนะครับ และเมื่อตัวอย่างที่เพื่อนๆได้เห็นไปในข้างต้น ออกมาอย่างนี้ เราก็ต้องมาเดาทางกันแล้วล่ะครับว่าอะไรจะเกิดขึ้นกันบ้าง ก่อนไปรบกวนเพื่อนๆ กดไปที่ปุ่มไลค์เบาๆครับ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปกันเลยครับ
พี่ๆทุกคนครับ ผมเปลี่ยนชื่อแล้วไม่ได้ชื่อปลางแล้วครับ ให้เรียกผมว่าเปรมนะครับ
เปลี่ยนเพศไม่พอ เปลี่ยนชื่อด้วยพี่น้องครับ
ตัวอย่างทำให้เราเห็นที่สถานที่ BKL นะครับออฟฟิศของเป็นต่อกับเพื่อนๆนั่นแหละครับ คงจะสวนเสเฮฮาคุยเรื่องนู้นเรื่องนี้สนุกกันละครับ แล้วผมก็เดาว่าน่าจะคุยเรื่องพี่วอกด้วยนะ เรื่องที่ว่าน้องปรางเนี่ยเปลี่ยนไปเป็นทอมเหมือนกับ EP ที่ผ่านมาที่พี่เป็นต่อไปเห็นเข้านั่นแหละครับ มันถึงจะเชื่อมโยงมาในฉากถัดมานั่นก็คือ น้องปรางตัดผมสั้นแต่งตัวเป็นผู้ชาย ควงสาวคนหนึ่งเข้ามาในออฟฟิศ BKL เลยครับ และสาวคนนี้เธอชื่อน้องซีครับผม ส่วนน้องปรางก็บอกว่าตัวเองเปลี่ยนชื่อไปด้วย จากน้องปรางกลายเป็นไอ้เปรมครับ ชื่ออย่างแมนเลยนะครับก็ไม่รู้นะครับว่าการคบของน้องปรางกับน้องซีเนี่ยเป็นเรื่องจริงหรือเปล่านะครับหรือว่าหลอกมาคือน้องปรางเนี่ยอาจจะหลอกมาทำแซงว่าตัวเองเป็นทอมแล้วน้องซีก็เกิดชอบน้องปรางจริงหรือก็ไม่แน่นะครับอาจจะแค่เพื่อนของน้องปรางก็จะชวนกันมาหลอกพี่วอกเท่านั้นแหละครับอันนี้อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับผมแต่ว่ามีคำพูดของน้องปรางที่พูดขึ้นมาว่าน้องซีเนี่ยไม่เชื่อว่าน้องปรางหรือไอ้เปรมเนี่ยฮะเลิกกับพี่วอกแล้วนะครับก็เลยพามายืนยันให้เห็นกับตัวเองเลยล่ะครับ
นี่น้องแนนแฟนใหม่พี่
ร้านกูเละแน่
ฉากมันก็ตัดมาที่บางบานะครับพี่วอกเนี่ยก็คงจะเอาคืนน้องปรางแล้วครับเที่ยวนี้พาสาวมาสาวเจ้าชื่อน้องแนนนะครับผมแถมกอดโชว์แล้วบอกว่าเป็นแฟนใหม่ของพี่วอกนะครับเล่นเอาน้องปางนี่หน้าเริ่มบูดเลยละครับผมมองดูแล้วถึงแม้นพี่ยมจะบอกว่าร้านกูพังแน่แต่เชื่อเถอะครับแผนเวนๆอย่างนี้ไม่มีใครคิดได้ครับนอกจากพี่ยมแน่นอนผมจึงเดาว่าไอ้แผนชั่วๆอย่างนี้เนี่ยพี่ยมชัวร์ครับที่อยู่เบื้องหลังแต่จากสีหน้าของน้องปรางที่ไม่ค่อยพอใจนะครับอันนี้อาจจะเดาได้เลยครับว่าจริงๆแล้วน้องปรางเนี่ยแกล้งอย่างแน่นอนแล้วสถานการณ์นี้อาจจะนำพาให้ทั้งคู่ทั้งสองคนมาเข้าใจถึงความรู้สึกของตัวเองที่แท้จริงว่ายังรักกันอยู่ยังชอบกันอยู่ครับแล้วก็จะปูทางไปให้จนสุดท้ายทั้งสองคนกลับมาคบกันใหม่อีกนั่นแหละครับหรือก็ไม่แน่นะมันก็มีบางช่วงที่ทำให้คู่รักบางคู่รักในซิทคอมเป็นต่อเลิกกันไปเลยก็มีนะครับผมอันนี้มันก็ไม่แน่ครับแล้วเพื่อนๆคิดว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับความรักทั้งคู่ครับ
ผมชื่อน็อตนะครับ ถ้าผมอยากคุยกับคุณหมอจะเป็นการรบกวนไหมครับ มีผู้ชายทักไลน์มาจีบพี่หมอนด้วย หล่อด้วยนะยะ
อีกฉากหนึ่งที่มินิมาร์ทนะครับว่าไปพี่หมอนก็หายไปนานเลยนะครับเที่ยวนี้ก็กลับมาเรียบร้อยแล้วครับแล้วก็มาอยู่ในแก๊งสาวๆที่มินิมาร์ทนี่แหละครับมันก็เป็นเรื่องราวของพี่หมอนนั่นแหละครับมีหนุ่มมาแชทตามจีบนะครับซึ่งหนุ่มที่มาแชทตามจีบเนี่ยก็ชื่อน้องน็อตนะฮะแล้วก็หน้าตาดีอีกต่างหากด้วยเจมินนี่ก็ยุให้เลิกกับน้องโจเลยนะครับดูไปดูมาแล้ว น่าจะเป็นแผนเจมิน น้องน็อตเนี่ยนะครับน่าจะเป็นแผนเจมินเพราะเจมินเคยใช้แผนอย่างนี้หลอกลวงหลอกล่อทั้งพี่หมอนทั้งคนอื่นอีกหลายคนเลยละฮะว่าไปถ้ามันเป็นอย่างที่ผมเดาจริงๆนะครับซาการินกับซาการินลี่นี่โอ้โห top form เลยนะฮะใน EP นี้
เฮ้ยหล่อด้วยอะพี่หมอน เลิกกับน้องโจแล้วมาคบกับน้องน็อตเลยเอาไหม
เลิก
เฮ้ย
พอเจมินยุให้พี่หมอนเลิกเนี่ยพี่หมอนบอกเลิกเลยว่างั้นแต่ว่าคำว่าเลิกในที่นี้ไม่รู้ว่าเลิกยังไงหรือบอกให้ทุกคนเลิกยุ่งเรื่องของฉันหรือเปล่าก็ไม่รู้นะฮะนั่นหมายความว่าการที่มีเรื่องราวอย่างนี้เกิดขึ้นเป็นเพราะว่าพี่หมอนกับน้องโจอาจจะระหองระแหงกันครับอาจจะทะเลาะกันพี่หมอนงอนน้องโจอะไรประมาณเนี้ยแล้วก็มาเล่าให้กับเพื่อนๆสาวๆฟังนะฮะสุดท้ายเจมินก็เลยสร้างแผนอะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละที่จะเป็นผลประโยชน์กับตัวเอง แล้วเพื่อนๆคิดเห็นยังไงล่ะครับยังไงเดี๋ยวเราไปติดตามดูในเป็นต่อ EP ที่ 33 แบบเต็มๆกันนะครับทางช่องวันวันเสาร์ 21:45 น.ครับผมและดูย้อนหลังได้ที่เว็บ iQIYI ครับหรือแพลตฟอร์ม iQIYI ในมือถือของเรานะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็รบกวนเพื่อนๆกดไปที่ปุ่มไลค์เบาๆครับอย่าลืมกด Subscribe และกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราและทั้งหมดนี้คือ SDT สวัสดีครับ
Wanna keep moving, keep my head up when I act. Head up, that's a fact. Never looking back, I'ma keep myself on track. Keep my head up, staying strong, always moving on. Feel I don't belong, tell my thoughts to move along. Push myself to be the best, die with no regrets. Live with every breath, see my message start to spread. And I had so many dreams.